สวัสดีค่ะ วันนี้ BY Station จะพาทุกๆท่านนะคะ ย้อนกลับไปในคลิปของสอนโอนเงินผ่าน mymo นะคะ ซึ่งหลังจากที่เราได้อธิบายการโอนเงินผ่าน mymo ไปแล้วเนี่ยก็พบว่าณตอนนั้นเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ติดตามชมคลิปนั้นแล้วไม่เข้าใจ เนื่องจากว่าอธิบายเร็วไปหรือเป็นภาษาอังกฤษดูยากสับสนกดไปกดมา ซึ่งคลิปนี้ค่ะบอกเลยว่าเป็นคลิปที่เราตั้งใจจะออกมาแก้ อ่าเรียกว่าแก้ตัวนะคะสำหรับในส่วนของคลิปที่ทำไปก่อนหน้านี้แล้ว อาจจะทำให้หลายๆท่านเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำการโอนเงินได้ เพราะฉะนั้นค่ะ วันนี้มันก็เลยเป็นข้อพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งที่ คลิปนี้จะต้องทำให้ทุกๆท่านนะคะ ที่เรียกว่าไม่มีพื้นฐานในการใช้แอปพลิเคชันเลย ไม่เคยใช้แอปของ mymo มาก่อน จะต้องทราบได้อย่างแน่นอนว่าขั้นตอนกระบวนการในการโอนเงินทำอย่างไร ถึงจะสามารถโอนเงินได้สำเร็จ ซึ่งวันนี้ค่ะบอกเลยว่าเด็กอนุบาลฟังแล้วยังเข้าใจเลย ถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยให้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะว่า ไม่เข้าใจให้เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ที่หน้าจอด้านข้างตรงนี้เลย เพื่อให้ทุกๆท่านนะดูไปพร้อมๆกันกับการทำรายการโอนเงินเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในส่วนของเมื่อเราเข้าไปในหน้าแอปของแอปพลิเคชัน mymo ของทางธนาคารออมสินกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ให้เราเข้าไปที่ตัวแอป ซึ่งคุณสามารถที่จะล็อกอินเข้าไปด้วยวิธีการใส่รหัส หก ตัวนะคะ หรือจะสแกนลายนิ้วมือก็ได้ อันนี้เราก็ ใส่รหัสเข้าไปเพื่อเป็นการยืนยัน การเข้าใช้แอปพลิเคชันนะคะเรามาถึงหน้าแรกเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของ mymo Pay กล่องข้อความสมุดบัญชี แต่ก็จะไม่โชว์สมุดบัญชีทุกเล่มที่เรามีนะคะ ในส่วนของสลาก ทีนี้ให้คุณสังเกตว่าที่หน้าจอนะคะ จะมีขีดสามขีดที่อยู่มุมซ้าย เราแตะไปในส่วนของขีดสามขีดที่อยู่มุมซ้ายนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของแอปพลิเคชัน mymo เนี่ยปรากฏขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัญชีของฉันสลากดิจิตอล อ่า จี บี เครดิต รายชื่อผู้ติดต่อโอนเงินชำระค่าสินค้าบิลเติมเงิน อ่าโอนเงิน mymo Pay ซื้อประกันซื้ออ่ากองทุนอะไรต่างๆนานานะคะ ถอนเงินโดยไม่ใช้เงินสดอันนี้คือฟังก์ชันที่เรียกว่าคุณสามารถทำผ่านรายการผ่านทางโทรศัพท์มือถือผ่านทางแอปพลิเคชัน mymo นี้ได้นะคะ อันนี้คือส่วนของฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ที่คุณสามารถจะเลือกใช้ วันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกเจาะเฉพาะประเด็นของเรื่องการโอนเงิน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าในส่วนของการโอนเงินเนี่ยคุณสามารถที่ทำได้สองวิธี โดยการเข้าไปที่บัญชีของฉันนะคะ หรือคุณจะเข้าไปที่ ในส่วนของการโอนเงินก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราสอนวิธีแรกก่อน ให้คุณเข้าไปที่บัญชีของฉันนะคะ กดเลือกไปที่บัญชีของฉัน เมื่อกดเลือกไปที่ส่วนของบัญชีของฉันแล้ว ก็จะมีข้อมูลนะคะ เป็นสมุดบัญชีเงินฝาก หรือบัญชีสลากออมสิน อะไรแบบนี้ก็จะโชว์ขึ้นมา เป็นบัญชีทุกรายการที่เรามีกับทางธนาคารนะคะ หรือคุณอยากจะเช็คข้อมูลส่วนอื่นๆ มีสินเชื่อไหม มีกรมธรรม์ไหม แบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการโอนเงิน เราก็เลือกไปที่สมุดบัญชีที่เรามีเงินอยู่ และต้องการที่จะโอนเงินออกไปนะคะ เราก็กดเลือกเข้าไปในสมุดบัญชีเล่มนั้น ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีข้อมูลเงินที่ใช้ได้ และด้านล่างค่ะ จะมีเป็นลูกศรชี้ไปชี้มาสีเขียว ให้เรากดนี้เพื่อที่จะทำการโอนเงินนะคะ ค่ะ มันก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่ง ซึ่งเราก็จะใส่ในส่วนของจำนวนเงินที่เราต้องการจะโอน ผู้รับเงินนะคะ สามารถบันทึกช่วยจำได้ด้วยว่าการโอนเงินครั้งนี้ คุณต้องการโอนเงินไปเป็นค่าอะไร โอนให้ใคร คุณก็สามารถมาบันทึกในส่วนนี้ได้นะคะ แล้วก็อยากจะตั้งค่าโอนเงินล่วงหน้า ก็สามารถทำได้อีก แต่เดี๋ยวมันจะ advance เกินไป และเอาการโอนเงินพื้นฐานที่เราจะโอนเดี๋ยวนี้ตอนนี้กันเลยนะคะ อันดับแรกให้เราแตะไปที่จำนวนเงินด้านบนนะคะ เมื่อแตะไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีให้เรากำหนดจำนวนเงินที่เราต้องการจะโอน เช่น ครั้งนี้เราต้องการโอนเงินที่ ห้าร้อย บาท เราใส่จำนวนเงินที่ ห้าร้อย บาทนะคะ หลังจากนั้นให้กดเสร็จสิ้น มันก็จะบอกค่ะว่าอาจมีค่าธรรมเนียมนะ เพราะมันยังไม่รู้ว่าคนที่รับเงินคือใคร เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาเลือกผู้รับ ค่ะ ทีนี้หลายๆท่านอาจจะงงในส่วนของเวลาที่เราต้องเลือกผู้รับ เดี๋ยวขออธิบายอย่างชัดๆนะคะ ว่าในส่วนของการเลือกผู้รับก็คือส่วนที่หนึ่ง บัญชีของฉันแปลว่าอะไร ส่วนที่หนึ่งบัญชีของฉันแปลว่าเราต้องการโอนเงินจากสมุดบัญชีของเราเอง ไปเข้าสมุดบัญชีของเราเองเหมือนกัน ในธนาคารออมสินเหมือนกัน เล่มอื่น ก็เลยเลือกบัญชีของฉัน ในส่วนของจุดที่สอง ก็จะเป็นในส่วนของรายชื่อผู้ติดต่อนะคะสำหรับในส่วนของรายชื่อผู้ติดต่ออันนี้จะเป็นคนที่เราเคยทำการโอนให้เขาไปแล้ว และได้มีการบันทึกชื่อเขาไว้ แล้วเราต้องการโอนให้เขาซ้ำๆซ้ำๆจะเลือกที่รายชื่อผู้ติดต่อ หมายถึงคุณเคยบันทึก มันคล้ายๆโทรศัพท์แล้วเราเซฟชื่อไว้อะค่ะ เราเซฟชื่อเขาไว้ ครั้งต่อไปเราโทร เราไม่ต้องกดเบอร์โทรอีก ถูกไหมคะ เรากดหาชื่อเขา เราก็โทรหาเขาได้เลย เปรียบเทียบให้เห็นภาพ เพราะฉะนั้นอันนี้รายชื่อผู้ติดต่อ ก็ให้รู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์เดียวกันกับการที่เราต้องโทรหาใครสักคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของรายชื่อผู้ติดต่อก็คือคนที่เราเคยโอนเงินให้เขาแล้ว แล้วเราก็เคยบันทึกชื่อไว้แล้ว เช่นอาจจะโอนเงินให้เพื่อน อาจจะโอนเงินให้ปุ๊ ให้ดาว ให้เฟิร์น ให้ใครก็ได้ สมมุติที่คุณเป็นรายชื่อที่คุณเคยเซฟไว้ อันนี้คือส่วนที่สอง เข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับในส่วนที่สามที่เป็นในส่วนของผู้ติดต่อใหม่ ในกรณีของผู้ติดต่อใหม่จะหมายถึง บุคคลที่คุณยังไม่เคยบันทึกชื่อไว้ บุคคลที่คุณยังอาจจะไม่เคยโอนเงินให้เขา ซึ่งสำหรับในส่วนที่สามนี้เองนะคะ ในส่วนของผู้ติดต่อใหม่เนี่ย ขอเคลียร์แล้วก็อธิบายให้ชัดๆกันเลยอีกทีหนึ่งว่า ในส่วนของผู้ติดต่อใหม่แตกเป็นสามส่วนด้วยกัน ตั้งใจฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ถึงสามแบบสามวิธีการในการที่จะเลือกผู้ติดต่อใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มันก็จะขึ้นมานะคะ ให้สังเกตว่าแถบด้านบนจะมีคำว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือ บัญชีธนาคาร หรือพร้อมเพย์นะคะ ในส่วนแรกขออธิบายก่อนให้เคลียร์เป็นส่วนๆไป สำหรับในส่วนแรกคือส่วนของเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์มือถือเองนี้ ถ้าคุณป้อนเบอร์โทรศัพท์มือถือของใครเข้าไป หมายความว่าคนที่รับเงินของเรา เขามี เรามั่นใจว่าเขาเนี่ยมีแอปพลิเคชัน mymo เขาใช้บัญชีของออมสินเช่นเดียวกัน คุณไม่ต้องรู้เลขบัญชีของเขาก็ได้ คุณมีเบอร์โทรศัพท์ของเขาอยู่แล้ว คุณสามารถที่จะโอนเงินของตัวเองให้เขาได้เลย โดยเพียงแค่ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเขาเข้าไปนะคะ เมื่อใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จให้คุณกดเสร็จสิ้น เดี๋ยวเราจะไปดูทีละแท็บแท็บแท็บไปเลยนะคะ อันนี้กรณีที่หนึ่งสำหรับการโอนเงินให้กับบุคคลอื่น ที่เรามั่นใจว่าเขามีแอปพลิเคชัน mymo เหมือนกับเรานี่นา เราไม่ต้องขอเลขบัญชีมาก็ได้ เราจะโอนเงินให้เขา เราแค่รู้เบอร์โทรศัพท์เขาอยู่แล้ว เพราะเคยโทรหาเขาอยู่แล้ว แล้วก็ทราบว่าเขาเนี่ยมีสมุดบัญชีของออมสิน มี mymo ย้ำนะคะ คุณสามารถที่จะเลือกผู้ติดต่อใหม่ด้วยเลือกเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ใส่เบอร์โทรเขาได้เลย หลังจากนั้นค่ะ ก็ให้สไลด์ด้านล่าง สไลด์อย่างนี้นะคะ กดสไลด์แบบนี้ไป มันจะขึ้นข้อมูลทวนให้กับคุณนะคะ เป็นในส่วนของจำนวนเงิน ห้าร้อย บาท ชื่อผู้โอนคือชื่อเราบัญชีเรา โอนให้กับใครเจ้าของบัญชีปลายทาง มีชื่อมีเบอร์โทรขึ้นมาพร้อมนะคะ แล้วก็มีช่วงเวลาที่เราจะทำรายการ ค่าธรรมเนียมมีไหมก็จะโชว์ที่ตรงนี้เลยว่าเสียค่าธรรมเนียมในการโอนหรือไม่ ถ้าคุณโอเคแล้วสามารถที่จะกดยืนยันและส่งเงินได้เลย หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นในส่วนของหน้าสลิป ซึ่งจะเป็นคล้ายๆกับการที่เราไปทำรายการที่ตู้ เอ ที เอ็ม เวลาเราทำรายการโอนเงินเสร็จมันจะมีสลิปออกมาให้ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เป็น e-slip ในส่วนของรายการโอนเงินไว้นะคะ ก็จะปรากฏเป็น e-slip ให้เราเห็นว่าโอนเงินไปจำนวนเงินเท่าไหร่ จากบัญชีของใครและโอนไปให้ใคร เงินที่ยังคงเหลือในบัญชีเราเหลืออยู่เท่าไหร่ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งสำหรับกรณีที่คุณเลือกผู้ติดต่อใหม่ เรียกว่าขออธิบายไปอย่างช้าๆชัดๆ เพราะว่ากลัวว่าหลายๆท่านเนี่ยจะฟังแล้วตามไม่ทันนะคะ อันนี้คือในส่วนของกรณีที่หนึ่ง นั่นก็คือคุณเลือกบัญชีตัวเอง แล้วก็เลือกผู้ติดต่อใหม่ โดยใส่เบอร์โทรศัพท์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ถามว่าถ้าคุณ ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปปุ๊บ เขาไม่มี mymo นะคะ มันก็จะทำรายการไม่สำเร็จ คุณไม่สามารถที่จะโอนไปได้ อันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ว่าโอเค ปลายทางเราเนี่ย เขาไม่ได้มีแอปพลิเคชัน mymo เพราะฉะนั้นเราจะใส่แค่เบอร์โทรศัพท์เขาเนี่ย มันจะเงินมันจะไม่ไปเข้าบัญชีเขานะคะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่ง เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมโอนด้วยเบอร์โทรศัพท์ แล้วมันจะไปเข้าสมุดได้อย่างไร คำตอบก็คือ เวลาที่เราไปติดต่อกับธนาคารนะคะ เราจะใช้สมุดบัญชีของเราหนึ่งเล่มเนี่ย เพื่อเชื่อมไว้กับเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้ว ในการสมัครแอปพลิเคชัน mymo เพราะฉะนั้นทุกๆคนก็จะเป็นแบบนี้หมดนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะโอนเงินให้กับใคร และเขามีแอปพลิเคชัน mymo ใช้วิธีนี้เงินก็สามารถที่จะโอนเข้าบัญชีปลายทางได้เช่นเดียวกัน ถ้าคุณมั่นใจว่าเขายังใช้แอปพลิเคชัน mymo อยู่ เรามาดูในส่วนของกรณีที่สองนะคะ เป็นในส่วนของการเลือกขีดสองขีดด้านล่างที่เป็นซ้ายขวาเหมือนกัน จะทำให้ดูในส่วนของวิธีที่สองนะคะ ใส่จำนวนเงินเข้าไป ห้าร้อย บาท กันนะคะ เสร็จแล้วเราเลือก ผู้รับ เราจะเลือกในส่วนของผู้ติดต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือส่วนที่สองแล้วนะคะ ซึ่งเราจะไม่เลือกเบอร์โทรศัพท์และเราจะมาลองเลือกบัญชีธนาคารกันดูนะคะ ซึ่งในส่วนของบัญชีธนาคารเนี่ยก็จะมีให้เลือกคุณก็เลื่อนไปเลยนะคะ เลื่อนไปทางซ้ายมือเนี่ยมันก็จะเลื่อนสไลด์สไลด์ไปเรื่อยๆ ให้ให้รู้ว่า มีบัญชีของธนาคารอะไรบ้างที่คุณสามารถที่จะโอนได้นะคะ กรุงเทพกสิกรอะไรคุณก็เลือกไปว่าปลายทางที่คุณต้องการจะโอนไปเป็นบัญชีของทางธนาคารไหนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้คุณใส่ในส่วนของเลขบัญชีของเขาเข้าไป ใส่เลขบัญชีเข้าไปนะคะ กดเสร็จสิ้นนะคะ ตรวจสอบรายการอีกครั้งนะคะ มีจำนวนเงินแล้ว มีบัญชีผู้รับแล้ว สไลด์ด้านล่าง หรือที่เรียกว่าเลื่อนเพื่อส่งเนี่ยค่ะ สไลด์ไปเลย ปึ๊บ ก็จะเป็นการทวนรายการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่า โอนเงิน ห้าร้อย จากบัญชีเราไปบัญชีของใครปลายทางก็จะขึ้นชื่อมาแล้ว ถ้าข้อมูลทั้งหมดนี้ถูกต้องและคุณต้องการที่จะโอนเลย ให้คุณกดยืนยันและส่งนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่ต้องการที่จะโอนเงิน คุณก็กดยกเลิกก่อนก็ได้ แล้วก็แก้ไข อาจจะแก้จำนวนเงินหรือแก้ผู้รับเงิน อาจจะใส่เลขบัญชีผิดอะไรแบบนี้ คุณก็สามารถทำได้ในส่วนนี้ หรือถ้าคุณใส่เลขบัญชีผิดจริง มันก็จะขึ้นว่าคุณไม่สามารถทำรายการได้ เพราะคุณใส่เลขบัญชีใครก็ไม่รู้ เป็นเลขบัญชีที่ผิด นะคะ ถ้าไม่มีเจ้าของบัญชีปลายทางจริง มันก็จะโอนไม่ได้นะคะ ในส่วนนี้คุณก็กดยืนยันและส่ง เรียบร้อยค่ะ e-slip จะปรากฏขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเป็นรายการที่โชว์ว่าคุณได้ทำรายการสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว บันทึกผู้ติดต่อก็คือทั้งนี้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะโอนเงินให้กับคนคนนี้เป็นประจำนะคะ คุณก็สามารถที่จะบันทึกผู้ติดต่อได้ โดยเข้าไปเซฟชื่อว่าคนนี้คือใครนะคะ หรือด้านบนนะคะที่กดเข้าไปทีหนึ่ง แล้วก็เลือกบันทึกรูปภาพ ไฟล์ e-slip นี้จะเข้าไปอยู่ในไฟล์รูปภาพของโทรศัพท์เรา ซึ่งเก็บไว้ดูได้เป็นข้อมูลการโอนว่าเราได้โอนเงินให้เขาแล้ว หรือเราโอนเงินซื้อของทางอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่ส่ง e-slip เนี่ยเพื่อเพื่อเป็นการยืนยันให้กับเขาได้ว่าเราได้มีการโอนเงินแล้ว อันนี้คือเป็นส่วนของการบันทึกรายการเมื่อเสร็จสิ้น โอเค ทีนี้ลำดับสุดท้ายนะคะที่จะมาสอนกันในวันนี้ก็คือเป็นการโอนโดยวิธีพร้อมเพย์ซึ่งก็ตอนนี้หลายๆท่านก็สงสัยกันเลย ก็มีคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ที่เราได้แนะนำไปแล้วว่าพร้อมเพย์คืออะไรเป็นยังไงนะคะ ก็พอจะดูจากคลิปนั้นก็ได้นะคะ ถ้ายังสงสัยในส่วนของพร้อมเพย์เดี๋ยวเราไปดูวิธีการโอนกันอีกครั้งหนึ่งวิธีที่สามนะคะ ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการโอนไปนะคะ เลือกผู้รับค่ะ เลือกผู้รับก็เลือกผู้ติดต่อใหม่เหมือนเดิมนะคะ ให้เราไปเลือกแท็บสุดท้ายตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าพร้อมเพย์ถ้าเราต้องการโอนเงินให้กับใคร และเรารู้ว่าเขาได้ทำพร้อมเพย์ไว้แล้ว ผู้รับเงินนะคะ ก็ถ้าเขาให้เลขบัตรประชาชนเรามา เราใส่เลขบัตรประชาชน เราก็โอนเงินให้เขาได้ เงินก็ไปเข้าบัญชีของเขาเอง ซึ่งเป็นธนาคารที่เขาผูกพร้อมเพย์ไว้ หรือถ้าเราใส่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าเขาบอกว่าเขาก็ทำพร้อมเพย์ด้วยเบอร์โทรศัพท์ คุณก็ป้อนเบอร์โทรศัพท์ของเขา คุณก็สามารถที่จะโอนเงินได้ ในส่วนของประโยชน์ของพร้อมเพย์ตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของการ ถ้าเราต้องโอนเงินแล้วมันจะประหยัดในส่วนของค่าธรรมเนียมในการโอน เช่น ถ้าเราต้องโอนเงินต่างธนาคารนะคะ ผู้รับโอนเงินเนี่ยเขาต้องการแจ้งเรามาเป็นเลขบัตรประชาชนหรือเบอร์โทรศัพท์ ซึ่งถ้าเขาบอกว่าโอเค คุณโอนด้วยพร้อมเพย์ได้เลย คุณเอาเลขบัตรประชาชนไปแล้วคุณไปโอนมาได้เลย หรือคุณเอาเบอร์โทรไปแล้วคุณไปโอนด้วยพร้อมเพย์มาได้เลย คุณก็มาเลือกตรงในส่วนนี้นะคะ ตรงส่วนของคำว่าพร้อมเพย์หลังจากนั้นกดเลขบัตรประชาชนของเขาเข้าไป กดเสร็จสิ้น สไลด์ด้านล่างเหมือนเดิม มันก็จะขึ้นทวนข้อมูลให้ทุกๆ ครั้งที่เราก่อนจะยืนยันการโอนเงินออกจากบัญชีเราค่ะ มันจะขึ้นข้อมูลให้เราทวนอีกครั้งหนึ่งโอเค เราเห็นผู้รับเงินปลายทางแล้วถูกต้องแล้วว่าเป็นคนคนนี้แน่นอนที่เราต้องการโอนเงินให้นะคะ คุณก็กดยืนยันและส่งได้เลย อันนี้ค่ะคือวิธีการโอนเงินจากบัญชีของเราไปบัญชีผู้อื่นด้วยวิธีทั้งสามวิธีสรุปอีกครั้ง วิธีที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโอนด้วยเบอร์โทรศัพท์ แต่ในแท็บแรกนั้น คุณจะต้องโอนด้วยเบอร์โทรศัพท์ของ คนที่มี mymo เหมือนกัน นะคะ นี่คือแท็บแรกที่คุณสามารถเลือกได้ คุณแค่รู้เบอร์โทร คุณก็โอนเงินให้เขาได้ ในส่วนของแท็บที่สองค่ะ ไม่ต้องสนใจว่าเขาจะมี mymo หรือไม่มี mymo รู้ว่าเขาแจ้งมาว่าให้โอนเงินผ่านธนาคารอะไร มีเลขบัญชีมาให้ คุณก็สามารถที่จะไปเลือกธนาคารนะคะ กสิกรกรุงศรีกรุงไทยคุณเลือกได้เลย เลือกเสร็จใส่เลขที่บัญชีเขาเข้าไป อันนี้เงินก็โอนให้เขาได้เหมือนกัน และในส่วนที่สามค่ะ ซึ่งเป็นวิธีที่ฮิตในการโอนในตอนนี้มากๆ นั่นก็คือพร้อมเพย์ พร้อมเพย์เนี่ยสามารถที่จะโอนได้ด้วยเลขบัตรประชาชนของ ผู้รับโอน หรือ เบอร์โทรศัพท์ของผู้รับโอน ซึ่งอยู่ที่ว่าเขาจะแจ้งเรา เพราะเราเป็นคนโอน ตอนนี้เรากำลังสอนการโอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราเป็นคนโอน เขาแจ้งด้วยบัตรประชาชน หรือเขาแจ้งด้วยเบอร์โทรศัพท์มา แล้วก็บอกว่าโอเค นี่คือเลขพร้อมเพย์ คุณโอนด้วยพร้อมเพย์ได้เลย เราก็ไปเลือกแท็บสุดท้ายว่าพร้อมเพย์ และใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของผู้รับปลายทาง โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจว่าสมุดบัญชีเขาคือเลขอะไร และเงินนั้นจะไปเข้าบัญชีธนาคารไหน มันเป็นหน้าที่ของคนรับโอนที่เขาแจ้งเรามา เราก็กรอกไปตามนั้น หลังจากนั้นเมื่อ เรากดทำรายการเรียบร้อยเนี่ย มันจะต้องขึ้นทวนให้เราทุกๆครั้งนะคะว่าเราโอนเงินจำนวนเท่าไหร่ให้กับผู้รับโอน ซึ่งคือใคร ชื่อบัญชีถูกต้องหรือไม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้ก็คืออยากให้ทุกๆท่านนะคะ ดูให้ดีว่าผู้รับเงินนั้นใช่คนคนเดียวกับคนที่เราต้องการจะโอนเงินให้หรือเปล่า ถ้าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้ว คุณค่อยกดยืนยันรายการด้านล่าง อันนี้คือการอธิบายอย่างช้าๆชัดๆสำหรับการโอนเงินในสามรูปแบบที่คุณสามารถจะเลือกได้ เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยก็คงจะเข้าใจมากขึ้นแล้วนะคะสำหรับในส่วนของการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน mymo แต่ว่าเดี๋ยวขอเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของ ถ้าเรามาเลือกตรงคำว่าโอนเงิน มันจะแตกต่างอย่างไรกับตอนที่เราเลือกบัญชีของฉันนะคะ ถ้าเรามาเลือกในส่วนของขั้นตอนโอนเงิน นี่นะคะ นับลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แท็บที่หกนะคะ ที่อยู่จากใต้ชื่อเราอยู่แท็บที่หก เรามาเลือกตรงคำว่าโอนเงิน จะต่างยังไงกับตอนเราเลือกบัญชีของฉัน ก็คือตรงเนี้ยมันจะยังไม่มีว่าจากบัญชีของเราเล่มไหนต่างหากนะคะ จะต่างกันตรงนี้จะเห็นว่าเราจะต้องใส่ทั้งหมด สามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกคือจำนวนเงินที่เราต้องการโอนนะคะ ส่วนที่สองเราต้องเลือกบัญชีค่ะ ว่าเราจะดึงเงินมาจากบัญชีไหน คือบางท่านเนี่ยอาจจะมีสมุดบัญชีหลายๆเล่ม ท่านก็เลือกมาว่าจะดึงเงินมาจากบัญชีไหน ต่างกันแค่ตรงนี้เองค่ะ แล้วก็ผู้รับเงินก็จะขึ้นมาในสเต็ปเหมือนเดิม จะเป็นในส่วนของบัญชีของฉัน รายชื่อผู้ติดต่อเดิมที่เคยเซฟไว้หรือเป็นรายชื่อผู้ติดต่อใหม่ คุณก็เลือกรายชื่อผู้ติดต่อใหม่ แล้วก็สามารถเลือก การรับเงินของเขาได้ในสามรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ บัญชีธนาคาร หรือพร้อมเพย์อย่างที่อธิบายไปนะคะ กดเสร็จสิ้น เมื่อใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็สไลด์ด้านล่างนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันการทำรายการ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องของเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านที่ยังไม่เคยทำธุรกรรมการโอนเงินผ่านทางแอปพลิเคชัน mymo ของทางธนาคารออมสินมาก่อนนะเข้าใจไม่เข้าใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปก็ได้นะคะ จะได้แบ่งปันแล้วก็แนะนำกันไป และที่สำคัญก่อนที่จะกดเปลี่ยนหรือเลื่อนช่องไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ BY Station ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับการกดติดตาม ก็หวังว่าทุกๆท่านจะเข้าใจและก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ